พระเอกหนุ่มสุดฮอตขึ้นอันดับหนึ่งยอดฟอลไอจีพุ่งเฉียดล้านในเดือนเดียว อีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอย่างมิว ศุภศิษฏ์ จงชีวีวัฒน์ โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงของหนุ่มมิวที่รับบทพระเอกหลากหลายผลงานและมีผลงานอีกหลากหลายด้านให้แฟนคลับได้ติดตามกันอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความหล่อเก่งมากความสามารถแบบนี้ทำให้แฟนคลับทั้งในไทยและต่างประเทศติดตามจำนวนมาก ล่าสุดพบว่าหนุ่มมิว ณ ตอนนี้ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งในประเทศไทย ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีผู้ติดตามในอินสตาแกรมเพิ่มขึ้น เก้าแสนเจ็ดพันยี่สิบหก เลยทีเดียว ซึ่งหนุ่มมิวใช้แอคเคาท์อินสตาแกรมชื่อว่า มิว-ศุภศิษฏ์ ตอนนี้มีผู้ติดตามสูงถึง สี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด และเชื่อว่าผู้ติดตามก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฮอตจนฉุดไม่อยู่จริงๆ